失敗して落ち込んだ元気なせ気にしない小さい一発乗り越えて進化ですよみんなでね。
เอาละสวัสดีน้องทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับพี่อีกแล้ว ช่วงนี้จะเจอพี่น้อยหน่อยนะ แต่ไม่ต้องห่วง พี่ไม่หายไปไหนแน่นอน ซึ่งวันนี้นะก่อนจะเข้าเรื่องอ่ะเผื่อสำหรับใครที่ยังบังเอิญผ่านมาแล้วไม่รู้จักกับ Girl und Panzer เนี่ยนะ เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังเอง Girl Panzer เนี่ยเป็นอนิเมะธีม high school ที่มีศาสตร์การต่อสู้ที่เรียกว่า Chain Shadow Chain Shadow เนี่ยมันคือการขับรถถังเพื่อประลองการต่อสู้กันบนสนามรบที่ถูกสร้างขึ้น โดยในเรื่องเลยนะ จะค่อนข้างอ้างอิง reference จากช่วงสงครามโลกครั้งที่สองอะนะ ซึ่งแต่ละโรงเรียนจะคง stereotype ตามแบบของชาติตัวเองไว้ ยกเว้นทีมนางเอกนะ ซึ่งโกงสุดๆไปเลย โดย episode เนี่ยเราจะขอเริ่มจากโรงเรียน Saint Gloriana หรือก็คือสหราชอาณาจักรนั่นเอง โดยอ้างอิงจากข้อมูลในอนิเมะเนี่ย มันจะประกอบไปด้วยรถถังเชอร์ชิล Mark เจ็ด มาทิลดา และครูเซเดอร์ โดยคันแรกเนี่ยต้องเริ่มจากเชอร์ชิล Mark เจ็ดก่อนเลย โดยมีผู้บัญชาการที่เป็นกัปตันทีมที่มีชื่อว่าดาร์จิลิง ซึ่งเชอร์ชิลเนี่ยถูกผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เชอร์ชิลเป็นรถถังหนักที่มีจุดเด่นในเรื่องการป้องกันที่ดีมากๆเลยคันหนึ่ง ซึ่งมันมีเกราะด้านหน้าที่หนาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสองมิลลิเมตรเลยทีเดียวโหนี่มันหนายิ่งกว่าไทเกอร์วันอีกนะเนี่ย และติดตั้งปืนใหญ่ขนาด เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตร ถึงแม้ว่ามันจะมีข้อบกพร่องบ้างนะ ในเรื่องความเร็วที่ถือว่าต่ำมากๆ โดยมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน และ สิบสองจุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนทางออฟโรด ซึ่งแตกต่างจากในอนิเมะอย่างสิ้นเชิงทำทำทำไม War Thunder ไม่ทำงี้บ้างวะ และอีกข้อเสียหนึ่งเลยก็คือการที่ป้อมค่อนข้างจะเล็กนั้นนะทำให้ไม่สามารถติดตั้งปืนที่ทรงพลังกว่าปืน คิว เอฟ เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรหรือ คิว เอฟ หก ปอนด์ของอังกฤษได้ ซึ่งปืนใหญ่ขนาด ห้าสิบเจ็ดมิลลิเมตรเนี่ยนะ จะได้ใช้อย่างมีประสิทธิภาพเพียงแค่รถหุ้มเกราะเท่านั้น แต่ถ้าเทียบกับการใช้งานอเนกประสงค์อย่างปืน เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรนั้นนะนะ จะมีความหลากหลายมากในการใช้งาน แต่มีข้อด้อยในการเจาะเกราะที่ต่ำมากๆอยู่ดี ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ แม้ว่าปืนขนาด ห้าสิบเอ็ดมิลลิเมตรก็จะเพียงพอที่จะเอาชนะรถถังกลางอย่าง Panzer สี่ หรือ Panzer สาม ได้เนี่ยนะ และด้วยเกราะของเชอร์ชิลที่หนาเนี่ยยังสามารถป้องกันการโจมตีของปืนต่อต้านรถถังเยอรมันได้อีกด้วย ซึ่งต่อมาเนี่ยนะ ภายหลังเยอรมันมีการนำรถถังแพนเทอร์เข้ามาประจำการ พร้อมกับติดตั้งปืนขนาด เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรให้แพนเทอร์ไปเลยทำให้เชอร์ชิลเนี่ยนะไม่สามารถที่จะต่อกรทั้งในด้านการป้องกัน หรืออำนาจเจาะเกราะได้อีกต่อไป แต่ในอนิเมะก็ทำให้เราเห็นแล้วว่า ที่ว่าทางทั้งหมดน่ะมันขี้โม้ เชอร์ชิลเนี่ยถูกใช้ครั้งสุดท้ายในช่วงสงครามเกาหลีในช่วงปลายยุค พันเก้าร้อยห้าสิบ และถูกปลดประจำการจากกองทัพอังกฤษในปี พันเก้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งคันต่อมาเลยนะก็คือมาทิลดา Mark ทรี บัญชาการโดยรุคุริริ เจ้ามาทิลดาเนี่ยนะประกอบไปด้วยปืนหลักขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร คิว เอฟ สอง พี ดี อาร์ และถูกผลิตในปี พันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึงปี พันเก้าร้อยสี่สิบสาม ทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน และ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่ออยู่นอกถนนนั่นเอง มาทิลดาเนี่ยเป็นหนึ่งรถที่มีความประสบความสำเร็จที่สุดของกองทัพอังกฤษเลย ซึ่งสหราชอาณาจักรเนี่ยนะทำให้มาทิลดาเป็นที่ประจักษ์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองช่วงแรกๆนะใน Battle of France มาทิลดาสามารถกำจัดแพนเซอร์ สามสิบแปด ที หรือแม้แต่กระทั่งแพนเซอร์ สี่ ได้เป็นอย่างดี แต่ภายหลังนั้นนะในศึก North African Campaign ที่ต่อสู้กับอิตาลีและเยอรมัน รถถังและแทงเข็ดหรือไอ้เจ้ารถจิ๋วอันนั่นแหละ ไม่สามารถต่อกรกับมาทิลดาได้เลย และในช่วงท้ายเนี่ยพบว่าภูมิประเทศทะเลทรายทำให้รถถังมาทิลดาทำความเร็วได้อีก อีกทั้งยังประสบปัญหาในด้านกลไกการบังคับด้วย รวมถึงเกราะของมันเนี่ยไม่อาจต้านทานพลังของแฟลก แปดสิบแปด มิลลิเมตรได้เลย อย่างไรก็ตามมาทิลดานั้นน่ะมีบทบาทสำคัญอย่างมากใน Operation Crusader หลังจากที่รถถังครูเซอร์เนี่ยไม่อาจเอาชนะฝ่ายอักษะได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ยังประสบความสูญเสียอย่างมากเช่นกัน ต่อมาภายหลังเนี่ยนะรุ่น prototype ของมาทิลดาถูกแทนที่ด้วยป้อมปืน เอ ยี่สิบเจ็ด ของครอมเวล และบางคันยังถูกใช้งานในอียิปต์ในช่วงสงครามอาหรับอิสราเอลในปี พันเก้าร้อยสี่สิบแปด อีกด้วยนะ และคันสุดท้ายของวันนี้ก็คือเจ้าปูครูเซเดอร์นั่นเอง บัญชาการโดยโรชิปซึ่งครูเซเดอร์ถูกผลิตในปี พันเก้าร้อยสี่สิบสอง และถึงปี พันเก้าร้อยสี่สิบสาม ครูเซเดอร์เนี่ยนะ ตามสเปคจะวิ่งบนถนนได้ด้วยความเร็ว สี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อวิ่งออฟโรด ซึ่งก็ไม่เห็นเหมือนแอนิเมชันเคย โดยหลักๆเลยนะ เจ้าครูเซเดอร์จะประกอบด้วยปืนขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร คิว เอฟ สอง พี ดี อาร์ ใน Crusader Mark สอง นะ และปืน ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรที่ถูกอัปเกรดขึ้นมาเป็น คิว เอฟ หก พี ดี อาร์ Mark สาม ใน Crusader Mark สาม Crusader เนี่ยเป็นอีกหนึ่งในรถถังหลักของสหราชอาณาจักรในช่วงแรกของสงครามโลกเหมือนกัน ใน North African Campaign เนี่ยมีการใช้หลากหลายรุ่นมาก เช่น Mark หนึ่ง เอส Mark สอง เอส และ Mark สาม Stuart ช่วง Operation Battle Axe Crusader ได้แสดงให้เยอรมันประจักษ์ในเรื่องของความเร็วที่เหนือกว่า แต่ศักยภาพก็ถูกจำกัดโดยภูมิประเทศแบบทะเลทราย เหมือนมาทิลด้านั่นแหละ รวมกับปืน สี่สิบ มิลลิเมตรเนี่ยที่ค่อนข้างจะเบามากๆอีกด้วยนะ ซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยได้ถูกทดแทนภายหลังด้วยเจ้า Crusader Mark สาม โดยการอัปเกรดปืน สี่สิบ มิลลิเมตรเป็น ห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตรแทน ต่อมาเนี่ยภายหลังจาก North African Campaign เนี่ย Crusader ได้ถูกลดขั้น แล้วนำไปประจำการเป็นรถถังต่อต้านอากาศยานใน North West Europe ในระหว่าง North African Campaign เนี่ยนะ หน่วย สิบห้า Panzer Division ของเยอรมัน ได้ยึดเจ้าเนี่ยนำไปใช้ภายใต้ชื่อว่า Cruiser Panzer Kampfwagen Mark หกเจ็ดสี่หก ฮู
初心者ですがよろしくお願いしますわ。
初心者ですが頑張ります。
นี่หันหลังให้พี่โคตรเท่เลย
ถอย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 
交代して。
ถอยได้แค่นี้ถอยได้แค่นี้ถอยได้แค่นี้
retreat retreat
狙われてるわね。
อะไรอะโยนอะไรยิงมา
Panther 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 X
敵車両発見、攻撃。
照準から外れたわよ。
<laughs> มึงรู้เหรอ
救援お願いできるかしら。
ยิงเข้าไปทุกคน
救援お願い。
โอ้เหมือนในแม่เลยอย่างเงี้ยเหมือนในแม่เลย
โอ้ยปืนอย่างหมาเลย
敵車両撃破。
สายมาจริงสายมาจริงทุกคนหันดูดิ
狙われてるわね。
โอ้ไปแล้วหนึ่ง
ใช่ สองคันมีสองคัน
ไปอยู่
ยังโดนอ้อมตูดอยู่
เค วี สอง เค วี หนึ่ง เค วี สอง
当たるわ。
ปืนไม่เข้าปืนไม่เข้า เล็งตัวถังเล็งตัวถังอยู่
เค วี สอง เค วี สองจะมา
ไอ้เหี้ยยิงข้างเขาไม่เข้าเหรอ
弾かれたわ。どうしたの？装填遅いわよ。
สวยสวยสวย
เควีสองตายสวย
อะไรไอเอสอ่ะ
ใช่ใช่ยิงไม่เข้า
ไอ้หนึ่ง
กำลังไปกำลังไป
ยิงโมเข้ายิงโมเข้าโมเข้าโมเข้า
โอ้ยสวยสวยสวย
เอเอสบอก
聞いているようね。
เฮ้ยได้
เอ็มยี่สิบสี่ปืนแรงกว่าเราอีกอะ
เฮีย
เฮ้ยไม่ได้ถอยแปลว่าข้างหน้ามีคนเล็งเลย เขาเรียกว่าจิตวิทยาเฮ้ยมาจริงมาจริงหลังหลัง Panther หลังโซ Panther
前進なさい。救援お願いしますわ。
โอ้ยน่ากลัวจังเลยอะ
ไม่โดนเลย
เฮ้ย อย่าใช้ Sidewinder ดิผิดกฎ
สูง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 อีกสูงอีก
ซิ่งเลยทุกคนซิ่งเลย
เก็บชา
มันเร็วได้แค่นี้สต็อก
ช้าจังเลยอะ
ไอ้ไอ้ไอ้พวกข้างหน้ามีเครื่องพวกข้างหลังมีเครื่องไง
ในหนังนี่มันอย่างเร็วเลยอะ
ตรงไหน
ในนี้เราต้องไปยิงกับชาฟี่แล้ว
じゅうにじ方向から砲撃を確認。
ดันดัน
やったわ。
กูบ้าอ้า
เรียบร้อย
ごめんなさい。
ยิงได้แค่ไดเวอร์เมื่อกี้
前進。
โอโตโปร
ทำไมแม่เลยดักไว้อย่าอย่าโผล่ไปนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยถอย
<laughs> มึงแพ้แล้ว
わかったわ。
อย่างนี้ก็ต้องซ้ำเลย
ด้วยเหมือนกัน
弱点はここよ。
โอ้ย โดนลัด
ごめんなさい。
พร้อมนะพร้อมนะเข้าแล้วนะ
จะเข้าบีก่อน
私たちに続いて。
พร้อมนะพร้อมนะสาม
เลย
頑張りましょう。
สอง หนึ่ง let's go
敵車両
เฮ้ย
เดี๋ยวแล้ว
นั่นไง
発見。
ทีสามสิบสี่
กินข้าวกินข้าวกินข้าวเอาเลยเอาเลยข้างหน้าเอาเลย
敵車両を捉えた。聞いているようね。
มีสองคันมีสองคัน
วิ่งไม่ถึง
ขอซ้ายขอซ้ายก่อนโอเคต่อไปคันซ้ายคันซ้าย let's go let's go
聞いているようね。どうしたの？
โอเคหรือ
装填遅いわよ。
ขวาหรือขวาหรือขวา
โอ้โอ้โอ้
เออ
โอ้โอ้
嬉しいです
ขวามีขวามี
เอ็มเอ็กซ์
ขอมีขอมีหัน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 ถ้ามีก็หัน
เหรอ
อ๋อซากซาก
โอเคโอเค
ดักยิงดักยิงดักยิง เดี๋ยวผมยืนให้เดี๋ยวผมยืนให้
ไม่ให้มันเฮ้ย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 
เฮ้ย สามสี่สามสี่ non penetration
เยี่ยมดี
บนป้อมอยู่บนป้อมอยู่ หันออกมาแม่งเลย
เอ้ยยังไม่ตายเว้ย
当たるわ。弾かれたわ。
เสียเสียเสีย
ตัดปืนพยายามพยายามพยายามจะตัดปืน
คอมมานเดอร์ตายคอมมานเดอร์ตายคอมมานเดอร์ตาย
ทำให้รถถังข้าศึกเป็นรอยยังไม่ได้
คิดเข้า
ไม่มีใครแคปซี <laughs> เฮ้ยน่ากลัวมากเลยคอนวอยเนี่ย <laughs>
มีแต่ตัวปึกๆทั้งนั้น
โอ้โหด่านนี้
ไอซีใช่ไหม
ไปซีเลย
เออ
ไป
โล่ง
ไอสี
ซีเนาะ
สีลงสุดแล้วแล้ว
ซี
ไปซีลงเลยนั่นเลย
ก็ทายง่ายสุดเหมือนกัน
全車前進。
คันนั้นนั้นอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่ารถ convertible เว้ย
ถ้าศัตรูมามันจะหันยังไงฮะ
เอ้าแล้วมี Crusader มาทำไมอ่ะ
ก็ก็ยกมือ <laughs> คำตอบ
คำตอบ
เฮ้
อุ้ย
ย เฮ้ย คนหนุ่มต้องเสียสละให้คนแก่ในประเทศจะได้
เคยเห็นป่ะ
停止よ。
พันสี่ร้อยห้าไง
ทันทัน
โอ้ย
จำได้
弱点はここですわね。装填完了ですわ。
พี่ข้อ
ยิงอะไร
อันนี้แหละ
เฮ้ยไอเอลสองลงเต็มกำบาลเลยบึ้ม
เด็ด
<laughs>
เรียบร้อยเลย
บีโดนบีโดน
เรียบร้อยอ่ะ
止まりなさい。
ยังไม่ตกอ่ะ
รับทราบรับทราบ
บิ
แอสเซท
ตกแล้ว
ไฮเซอร์โฟไฮเซอร์โฟเอฟทู
弱点はここですわね。
โอ้ย
あまり聞いてなさそうね。
มิโฮ
มีโฮตอนไป
โอ้ยกินข้าวต้องกินข้าวต้องกินข้าว
ทีกับอัพด้า
โอ้ยเหี้ยแท็กแตก
マジですの？ちょっと何をやってますの。
กินข้าว
よし、
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
何をやってますの。
เตบิไลแล้วเข้า
ยิงอยู่แต่ยิงลมอยู่ตอนนี้
โอ้ย ไม่เข้า
พยายามฆ่าทีละคนพยายามฆ่าทีละคน
ちょっと硬いですわよ。
เริ่มมาแล้ว ปึ๊บเรียบร้อย
โอเคสวย
車両捉
อืม
เฮ้ย
えましたわ。
เหี้ย
ไปทีห้า
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
มีไง
ขับ ขับผ่านมาเฉยเลยเห็นไหม
สวย
เกือบไปแล้ว
ขับผ่านเอาไม่โหเดียว
เหี้ยความน่าซื้อรถใหม่วะ
เกือบไปแล้ว
ใช่ถูกต้องเกือบไปแล้ว
น่ะ นั่นน่าจะน่าจะของเก่าเลยแหละ
นั่นแหละ regroup regroup เดี๋ยวโถมพร้อมกัน
โอเค ผมจะดำหน้าก็ได้นะ
ไป
前進よ。
รถอะไรไม่รู้ทำการตีขนาบ
จะไปสู้ได้นะ
แล้วยิงบอกมันทำไม
ใคร
申し訳ありません。
โอ้ยคุณใจดี
まずい
จริงเออนั่นแหละ
ว้าวพี่ร้อยซูจริงด้วย
เอาตายเลยเหรอ
ไอซูเจ็ดหกเลยเหรอ
ไปต่อไปต่อไปต่ออย่าหยุดอย่าหยุด
ไม่มีซูห้าเจ็ด
ありがとう。
อืมดีนะไม่มี แซด เอส ยู เกิดใหม่ในเกลือแพนเซอร์น้อง
คงจะมีความ
เป็นฉาเส้นชิ้น
救援お願いしますわ。
หน้าผมหน้าผมไม่ใช่ไม่ใช่ ตาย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 แล้วก็ด้านซ้ายผมนี่นี่นี่เด็กน้อยเด็กน้อย
สวย สิบสามสิบ
修理完了しましたわ。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไปไม่ถึงอ่ะ
ไม่เห็นอะไรเลย
มันช้า
รอแป๊บรอแป๊บ
急ぎなさい。
รอรอรอแป๊บใหญ่แป๊บใหญ่
สามทีสามทีสามที
กดปืนตายผมปืนตาย
ไม่เห็นอะไรเลยมาใหม่ด่วน
ไม่ได้ครับกด
thank you มีคันตรงนี้
อ๋อมันอยู่ใต้นี่นี่มา
โอ้ยปืนผมไม่ปืนผมเฮ้ยเด็กเต็มเลยเด็กเต็มเลยเด็กเต็มเลยเนี่ย
どこからですの？
โอ้ ไอ้จอดในป่าคุณเจดาน
諦めないですわよ。前進なさい。
เห็นแล้ว
ไดเวอร์ตายไดเวอร์ตาย
โอ้ยผมโดนยิง
เอาคันนะเห็นว่าตรงนั้นน่ะมีมีซูทำจริงด้วย
โอเคพี่แย่แล้ว
完了しましたわ。
แย่ยิงว้าวข้ามหัวไปเลย
慣れてますわ。
ก็
เข้าไปตาย
この試合もらいました
โอ้ยโดนยิง
โอเคตายเหลือคันเหลือคันใช่ปะ
急いで修理しますわよ。
ตัวที่บ้านยิงที่บ้านยิงมา แอนเซอร์สาม
わかりましたわ。敵車両発見ですわ。
โอ้ที่บ้านคันนึงใช่ถูกต้อง
やっつけますのよ。
ตรงนั้นตายยัง
ちょっと硬いですわよ。
ไอ้ข้างไอ้ไอ้คันนั้นยังเลย
装填完了ですわ。
ตรงไหน
เด็กน้อยเหรอ
<laughs>
เออไอ้ซิก
形勢逆転ですわ。
ไอ้ตรงนี้ยังตายยัง
อะไร
ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปหน่วย
ありがとう。
嬉しいですわね。
救援お願い。
บีดอน
完了したわ。
ซ่อมอยู่ครับกัปตัน
お疲れ様。
ありがとうですわ。
พอมาเล่นเกมก็มันดีนะ
ดูไล่สมองดิ
นี่ใช้สมองแล้ว ผมแม่งเล่นอย่างรั่วเลย
ใครก็ได้เลยกูเล่นบังเกอร์ขยับได้
เฮ้ยไม่ไม่แบบเซ็งเซ็งเลยนะมันต้องนิ่งไม่ใช่เราเราจะมาโวยวายไม่ได้เราต้องนิ่งๆไง
โอ้โหไม่เจนทำไมเลย
เราสั่งดูรอยดิรอยมัน
ไม่ใช่แมนเฟส
โยโยโซเจนทำไม
โอ้ศัตรูที่สามห้าห้าครับอยู่ตรงนี้ครับกำลังวิ่งด้วยความเร็วครับ
敵車両発見。攻撃。
ศัตรูครับ
รอ
โฮเคกิครับไม่เป็นไรไม่เข้าครับ
あまり聞いてなさそう。
ทำการยิงนัดต่อไปครับสามสองหนึ่งครับผม
装填完了ですわ。
คิดที่เข้าฮิตครับ
よし。
บาดเจ็บ
ไปอ่ะ
あら
ตาย ครับ
Transmission damage
あら、
ตาย
โอเค
大したことないようですわね。
มีเพื่อนมันอยู่ข้างหลังด้วยนั่นน่ะ
ซาคอมมานดา
わかりましたわ。
狙われてるわね。
เออ ดามเจียบาลอน
เจ็ด
そんなバカな。
แพนเซอร์สี่
ปาซา
負けたの？
ทำการเหล็กนอกครับ
โอ้พันพันสุดใพันสุด
ทำการยิงครับ
装填完了ですわ。
ไม่เข้า
何をやってますの。
Again do it again
了解ですわ。
เราจะได้ครับอ๋อ
โอเคตาย
そうですわね。
non penetration ครับมันหันมาแล้วครับแพนเซอร์สามคิดเข้าฮิตครับ
角度が悪いと
ทำการซับอีกนัดหนึ่ง โอ้อามิฮิต
速さは絶大のようね。
急いで修理しますわよ。
ตายแล้วครับ
あら
ใช่หลายนัดเหลือเกิน
あら、大したことないようですわね。
เวฮัมสิ
รอด เดี๋ยว the fire wish
กำลังกลับเข้าเอก
ฟันติดขมัน
เราเรามีกี่ชาติครับเนี่ย
I don't know sir.
待ちすぎて紅茶が冷めてしまいましたわ。
嬉しいですわね。
อีซีสีฟ้าดีค่ะ
โอ้ชายังไม่หกเลยครับ โอ้ย
ชาผมแตกครับ
เรียนผู้นำเกาหลีเหนือเลยครับ โอ้ยพอแล้วพี่
ฮะ
พอแล้วไม่ไหวแล้ว
มึงทำตัวเองอะ
ไม่ไหวแล้ว
มึงทำตัวเองทั้งนั้นแหละจะบอกให้